สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก TopCar นะครับ วันนี้ก็ location ได้เปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะว่าเรามีโชว์รูมแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าอยู่ตรงไหน และขอรีวิวคันนี้นะครับ Mercedes-Benz E200 เป็นตัวคูเป้ครับ 7 speed จอสีแล้ว คันนี้พิเศษยังไง เดี๋ยวพามาชมกันครับ ทีละเรื่องก่อนนะครับ 1 ครับ Daylight ตัวนี้เป็น Daylight L ไม่ใช่ Daylight ตรง เพราะว่าเป็นรถ grey market ไม่ใช่รถศูนย์ไทยแลนด์แต่ไมล์แท้แน่นอนคันนี้ครับ ไม่ต้องห่วงเป็น 7 speed แน่นอน และล้อนะครับ ล้อเป็น AMG ขอบ 18 นิ้วครับ ล้อเดิมไม่เคยถอดมาเปลี่ยนล้อนะครับคันนี้เดี๋ยวพามาชมข้างในดีกว่า สีขาวเบาะจะสีอะไร พิมพ์นิยมเหมือนเดิมเลยครับคันนี้ สีขาวเบาะแดงครับคันนี้ เป็นไงครับ อันนี้คือสภาพเบาะเดิมๆนะครับ ไม่มีการพ่นไม่มีการหุ้มใหม่ทั้งสิ้นนะครับรถ 8-9 ปีไมล์ 90,000 เนี่ยครับ ถือว่ารักษามาดีมากๆ เจ้าของเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นครับ คันนี้เท่ากับท่านที่ซื้อไปก็จะเป็นมือที่ 3 นะครับ นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องไม่ต้องห่วงนะครับ คันนี้เอิร์ธเช็คแล้วครับ สมองเกียร์ แผงเกียร์ กล่อง ECU ไม่มีปัญหาแน่นอน คันนี้ 100% ครับ มาจนถึง trim ข้างประตูด้านข้างนะครับ จะเป็นสีโอ๊กดำนะครับ และมี Memory Seat เบาะปรับไฟฟ้ากระจกข้างไฟฟ้านะครับ ข้างในไมล์ 91,800 นะครับ ประมาณนี้ครับ ไมล์แท้แน่นอน 100% option ข้างในนะครับ ก็จะมีปุ่มม่านหลังไฟฟ้าด้วยครับ ปุ่ม Eco ปรับเบาะอุ่นทั้งคู่ครับบลูทูธอะไรใช้ได้ทุกอย่างปกติแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนครับ และที่สำคัญของ e-Coupe คันนี้นะครับ ที่ นำเสนอมากๆเลย หลังคาแก้ว แน่นอนครับ หลังคาแก้วใช้งานได้ปกติครับดูครับ เป็นไงครับ บอกแล้วว่ารถทุกคันที่มาจาก TopCar เนี่ยทุกท่านสามารถซื้อไปเนี่ยหนึ่งมีคุณภาพ ทุกท่านซื้อไปสบายใจแน่นอนเลี้ยวออกไปไม่ต้องโทรหาได้เลยว่าคุณเอิร์ธรถมีปัญหาเนี่ยแหละครับ ข้อดีของการซื้อรถกับเรานะครับ และมาดูสภาพของเบาะหลังกันดีกว่า เอิร์ธคงไม่ได้เข้าไปนั่งนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยทำคลิปเข้าไปนั่งแล้วว่านั่งโอเคเลยครับ เบาะหลังนะครับดูครับ ใหม่มาก แทบไม่มีคนนั่งเลยครับ อันนี้คือเบาะเดิมไม่มีพ่นสีไม่มีหุ้มแน่นอนครับ โอเค มาส่วนเรื่องของท้ายรถนะครับ ดูฝาท้ายสปริงฝาท้ายไม่มีปัญหาครับผมคันนี้ดูครับ ฝาท้ายเดิมนะครับ ไม่มีตัดแต่งเครื่องเสียงอะไรทุกอย่างครับคันนี้รถเดิม 100% ครับ และเดี๋ยวเอิร์ธพามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ มาในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับใต้ฝากระโปรงของคันนี้ นี่ครับ เครื่องเดินดีไม่มีสะดุดครับไม่มีสั่นแน่นอนครับดูครับตัวเครื่องนิ่งมาก รอยน็อตไม่มีการถอดออกนะครับสำหรับคันนี้ครับไม่ต้องห่วงเลยครับ ฝากระโปรงเดิมทุกอย่างครับคันนี้ เป็นไงฮะสำหรับ E200 Coupe 7 Speed จอสีคันนี้ไมล์ 90,000 สีขาวเบาะแดง คันนี้ สวยงามมาก ก่อนที่เราจะไปถึงราคานะครับหนึ่งเลยโชว์รูมของเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนสุคนธสวัสดิ์ติดกับเกษตรนวมินทร์เลยนะครับ ทุกท่านสามารถ search ได้เลยครับ TopCar 888 นะครับจะเจอ location ใน Google Map เลยครับใกล้ทุกท่านแน่นอนที่นี่นะครับจะสังเกตเห็นโชว์รูมสีเทาๆนะครับก็จะเป็นโชว์รูมของเราเองเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับสำหรับโชว์รูมของเรานะครับคันนี้นะครับทางเรานะครับขอเสนอขายนะครับ 1,220,000 บาทครับและเรายังมีเคลือบแก้วให้ฟรีด้วยครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับเข้ามาคุยกับเราครับผมเรามีส่วนลดพิเศษให้ทุกท่านแน่นอนครับผมนอกจากเคลือบแก้วก็มานั่งคุยกับเราได้เลยเพราะว่าเรามีโชว์รูมแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าถึงได้ง่ายแน่นอนครับ ยังไงวันนี้ขอฝาก Mercedes-Benz E200 7 Speed จอสีหลังคาแก้วสีขาวเบาะแดงคันนี้ไว้ด้วยนะครับไม่แค่ 90,000 เท่านั้นเองครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ